ผมมีความต้องการอยากจะเปิดบ้านให้ทุกคนเข้ามาท่องเที่ยวเพราะว่าด้วย location ของบ้านผมเนี่ยบรรยากาศแบบสวน ซึ่งเอกลักษณ์ของอำเภอวัดเพลงคือสวนติดริมคลอง ซึ่งเป็นคลองประดู่เป็นห้องแอร์ริมน้ำหรือว่าจะเป็นห้องรับรองกลางสวน เรามีเมนูแนะนำอีกหลากหลายมากมาย สวัสดีครับ ผม F นะครับจากร้านเจ๊หน่าคาเฟ่อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีครับตอนนี้เนี่ยเจ๊หน่าคาเฟ่ของเราเนี่ยได้เปลี่ยนสถานที่มาให้รองรับได้มากขึ้น แล้วก็ได้วิวความเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับซึ่งปัจจุบันนี้เราได้ย้ายข้ามฝั่งเข้ามาอยู่ในส่วนของบ้านสวนส้มทิพย์รีสอร์ทอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีอยู่ติดริมคลองประดู่บรรยากาศแบบสวนครับเจ๊หน่าคาเฟ่เนี่ยก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งมังกรรสเด็ดที่เราเพิ่มเมนูออกมาก็คือมีเมนูราดหน้าทะเลจานยักษ์นะครับแล้วก็ยังมีจานเล็กด้วยให้ได้ทานสำหรับท่านเดียว และก็เด็ดสุดเลยครับตอนนี้มีเล้งแซบครับแล้วก็ยังมีพิเศษทุกวันอีกอย่างหนึ่งคือ ขนมไอศครีมกะทิลูกลาน ซึ่งลูกลานเนี่ยหลายท่านทราบไปแล้วว่าเรื่องความหายากที่นี่มีทานทุกวันนะครับแล้วก็ยังมีขนมไทยซึ่งเป็นขนมไทยแบบฟิวชั่นนะครับแต่พิเศษสุดๆเนี่ยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยผมก็จะนำขนมไทยทุกชนิดที่ผมได้เป็นคนทำเอง หรือในชุมชนมีเนี่ยมาทำเป็นบุฟเฟ่ขนมไทยท่านละ 129 บาทครับทานได้จนอิ่มเลยครับแต่ว่าทานที่นี่เท่านั้นนะครับถ้าซื้อกลับบ้านก็สามารถเลือกซื้อได้ตามอัธยาศัยครับในวันเสาร์อาทิตย์นะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเราจะมีคุณป้าคุณย่าคุณยายในชุมชนเหมือนเดิมครับยังมี welcome snack ซึ่งทุกท่านมาเนี่ยจะต้องให้คุณยายมาป้อนเมี่ยงเหมือนเดิมแต่เราเพิ่มเติมคือมีขนมไทยซึ่งมาหยอดสดๆนะครับจะเป็นทองหยอดเป็นฝอยทองมาทำสดๆให้ได้เห็นเลยครับแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อซึ่งแคะกันสดๆครับที่ใต้ถุนบ้านเรือนไทยครับ สิ่งแรกเลยนะฮะที่เราตัดสินใจย้ายขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรามีเมนูแนะนำอีกหลากหลายมากมาย ที่ต้องการพื้นที่ให้ลูกค้าได้รับประทานทั้งเป็นส่วนตัวแล้วก็เป็นครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนะครับผมมีความต้องการอยากจะเปิดบ้านให้ทุกคนเข้ามาท่องเที่ยวเพราะว่าด้วย location ของบ้านผมเนี่ยบรรยากาศแบบสวน ซึ่งเอกลักษณ์ของอำเภอวัดเพลงคือสวนติดริมคลอง ซึ่งเป็นคลองประดู่นะครับจะประกอบด้วยห้องกระจกแบบ modern นะครับเป็นห้องแอร์ริมน้ำหรือว่าจะเป็นห้องรับรองกลางสวนจุคนได้มากกว่าเป็นร้อยคนยังมีเรือนไทยโบราณ ซึ่งเรือนไทยเนี้ยเป็น signature นะครับเป็นเรือนไทยโบราณแบบครบสูตรภาคกลาง และยังมีบ้านเรือนไทย ซึ่งเป็นห้องปรับอากาศริมน้ำหลังใหญ่อีกครับ ร้านเจ๊หน่าคาเฟ่นะครับเราจะเริ่มเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับแต่รายอาหารต่างๆเนี่ยเราอาจจะสั่งได้ถึงบ่าย 3 โมง แต่ท่านมานั่งบรรยากาศยามเย็นริมคลองได้จนถึง 5 โมงเย็นนะครับตั้งอยู่ที่ถนนเส้น 3088 หรือ search ไปเลยครับที่บ้านสวนส้มทิพย์รีสอร์ทอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี ลูกค้าทุกท่านที่มานะครับก็จะได้อิ่มทั้งท้องนะครับมีอาหารตาได้รับบรรยากาศที่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศของชาวสวน รับรองว่าท่านจะได้รับความคุ้มค่าในทุกๆด้านกลับไปอย่างแน่นอนครับ